รถขุดยันม่าร์ใคร กระจกบานโค้งห้องโดยสารแตกแบบนี้ฮะมาครับ วันนี้ผมชวนมาดูการเปลี่ยนกระจกรถขุดยันม่าร์กันครับ ยันม่าร์ศูนย์สงขลา สวัสดีครับเอาละครับ ทีนี้ก็มาดูการเปลี่ยนกระจกกันเลยนะครับตำแหน่งที่เราจะทำการเปลี่ยนกระจกวันนี้คือบานโค้งด้านหลังบานนี้เลยครับ ก่อนติดตั้งขูดซิลิโคนของเก่าออกให้หมด แล้วเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อมาตรวจเช็คกระจกก่อนติดตั้งนะครับ รุ่นตรง เช็คขอบไม่มีรอยแตกร้าว ขั้นตอนการติดตั้งกระจกโค้งบานหลังรถขุดเล็กยันม่าร์ อุปกรณ์ที่ต้องใช้หลักๆ คือซีลยางหรือยางขอบกระจกแอลกอฮอล์และผ้าสะอาดสำหรับทำความสะอาด ซีลซิลิโคนปืนยิงซิลิโคนแผ่นรองตั้งระดับ แล้วติดซีลยางรองขอบกระจกตลอดแนวของกระจกบานโค้ง เพื่อเสร็จแล้วก็ใส่ซีลซิลิโคนตามแนว ค่อยๆ เดินแนวช้าๆ สม่ำเสมอตลอดแนว จากนั้นค่อยๆ ยก และวางกระจกใหม่เข้ากับกรอบตัวรถขุด โดยให้เข้าล็อกพอดี ใช้แผ่นยางรองใต้ขอบกระจกด้านล่างเพื่อตั้งระดับขอบกระจกด้านล่างให้เท่ากัน ทุบกระจกแนวซิลิโคนเบาๆ เพื่อให้แนบสนิทกับกรอบและตัวรถ เช็คดูความเรียบร้อยว่ากระจกปิดสนิทไม่มีช่องว่าง ทำความสะอาดคราบมือหรือคราบกาวออกจากผิวกระจก เป็นอันเสร็จสิ้น หลังปิดกระจกไม่ควรใช้งานรถขุดอย่างน้อย 2 วันนะครับ เพื่อให้ซิลิโคนติดแน่นกระจกไม่หลุด ถ้ามีงานด่วนก็ติดสกอตเทปรอบคัน อย่างในคลิปไปก่อนนะครับ ใช้งานอย่างระมัดระวังมากๆ เพราะตัวซิลิโคนยังแห้งไม่ดีครับ เพื่อความปลอดภัยควรทำงานอย่างน้อย 2 คน เพื่อช่วยพยุงกระจกและป้องกันการตกแตก หลีกเลี่ยงการใช้แรงกดตรงกลางกระจก ถ้ากระจกแตกหรือมีรอยร้าว ควรเปลี่ยนใหม่ทันทีเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งาน สนใจติดต่อสอบถามราคาค่าติดตั้งหรือสั่งอะไหล่ได้เลยครับ กระจกโค้งราคาไม่แพงหลักพันครับ ทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางยันม่าร์ศูนย์สงขลา โทรเลย 074536897 เราพร้อมให้บริการครบวงจรทั้งขายซ่อม เช็คระยะของแท้พร้อมทีมช่างมืออาชีพ ยันม่าร์ศูนย์สงขลาสวัสดีครับ